And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับมาเรามาลุ้นกันต่อนะครับกับการเปิดฟรีรัวๆนะครับสำหรับแพ็คของ Juventus นะ ICON Juventus นะครับจะได้ชมพูกี่ครั้งนะครับและได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ว่ากันต่อครับมาเลย ID แรกครับไม่ต้องพูดเยอะโอ้ ฉลองชัยด้วยสีขาวครับ แพ็ค ยูเว่เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับคือต้องเล่นก่อนนะต้องเล่นก่อนนะครับผมต้องเล่นไปนะครับเล่นจบเปิดเล่นจบเปิดนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะ หลาย ID อยู่นะครับวันนี้ไปครั้งแรกไม่ได้ครับไปสู้ต่อครั้งที่2ครั้งที่2นะครับ ID ที่2รับก่อนครับ ก็ มันน่าจะ <laughs> บอท6ดาวเนาะแล้วก็ให้เรา2ใบ <laughs> บอท3ดาวเหมือนเข้าไปเล่นเฉยๆอ่ะเหมือนไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ ยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม น่าจะยากกว่านี้หน่อยไป โอ้ เนี่ยถ้าเล่นบอท7ดาวไปเลยไหม บอท7ดาวเหมือนตอนไป2019ถ้าใครทันนะแล้วก็การันตีไปเลยได้ไอคอนแน่นอนผมว่าน่าจะมันว่ะ อันนี้แบบ มา ID ที่3ครับ ID นี้ เล่นไว้ตั้งแต่วันแรกนะครับแต่ว่า เก็บไว้มาเปิดพร้อมๆกันนะครับ ครั้งนี้ขอให้ได้หน่อยนะ ลิเวอร์พูลเอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์พูล <laughs> นึกยังไงพูดถึงลิเวอร์พูล <laughs> ไป ครึ่ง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 แล้ว ทำไมติดไป โอ้ นึกยังไงพูดถึงลิเวอร์พูล <laughs> เฮ้ย ได้ครั้งหนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะเปิดฟรี ยอมรับคนที่ เล่น ID เดียวนะเปิดครั้งเดียวแล้วได้เลยเนี่ยผมโอ้โห นี่ผมพยายามมา หลายครั้งมากนะครับบาเยิร์นนี่คือ แบ็กเอาท์หมดเลยนะไม่ได้เลยอ่ะ ขาวโพลนนะครับ มา ฮึบ โอ้ ชมพูแว็บก็ไม่มีนะชมพูแว็บๆก็ไม่มี แพ็คที่แล้วนะแพ็คเรอัลมาดริดนะครับผมก็ได้ไปครั้งหนึ่งนะครับ ดีใจแทบตายครั้งหนึ่ง <laughs> ของฟรีมันยากสุดเลย ครั้งที่5ครับโอ้โหแล้วทอง555ซะด้วย <laughs> หัวเราะเยาะผมด้วย โอ้ยครั้งที่5ดินะไอดีที่5แล้วทอง555อ่ะกดข้างในบ้างดีกว่าครับ เดลเปียโร เน็ตเป็ด <laughs> เน็ตเวทนะครับแล้วก็ อันดีปิโลนะครับ ใครก็ได้ แต่อยากได้เดลเปียโรมากกว่านะไอดีนี้ มา1 2 3 4ไป โอ้ บางทีก็ท้อเหมือนกันนะ เข้าไปเล่นแล้วก็แบบ ยิง7ลูก8ลูก แต่ก็เปิดแล้วขาวเปิดขาวเปิดขาว น่าจะมีบอท7ดาวเนาะแล้วก็การันตีไปเลย ครั้งที่6ครับเหนื่อยและท้อเหมือนกันนะเนี่ย เหนื่อยและท้อเหมือนกันนะ เข้าไปเล่นไปทำนู่นทำนี่ไปใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแหละขอชมพูให้ได้กำลังใจหน่อยนะ เลื่อนกดดูให้หมดนะครับแล้วก็เข้าไปดูนักเตะให้ครบ3คน นะแล้วแถมกองเต้ไปอีกคนนึง ไปซ้าย 1 2 3 4 ไป โอ้ เหนื่อยจนท้อ เฮ้ย โอ้โหแล้วเบอร์6เนี่ยครั้งที่6ได้เบอร์6ครับ เตียโก้ซินวา สู้กันต่อไปครับเลข7เลขสวยครับ <laughs> เลขสวยอีกแล้ว ขอสักครั้งนะขอครั้งเดียวผมก็ดีใจแล้ว เปิดฟรีรัวๆแบบนี้นะขอครั้งหนึ่งนะชมพูครั้งหนึ่ง ID หนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะจริงๆนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ยกเลิก ไปเลย โอ้ย เปลี่ยนสีบ้างเหอะ เบื่อสีขาวว่ามันน่าจะแบบมีสีทองก็ได้อะสีทองในตำนานนี่วะ ทุกคนครับตานี้ผม จะให้ดูลูกยิงของบอทครับ <laughs> ยิงอย่างสวยเลย บอท3ดาวนะครับ ดูซานวลาฮวิชนะกองหน้าของยูเว่นั่นนะครับดูนะจังหวะนี้นะครับดานิโลนะฮะเปิด แล้วดูฟาดครับโอ้ยตีลังกาฟาดย้อยๆระยะไกลครับโคตรสวย นี่ กองหน้าตัวใหม่ของยูเว่นะนี่เป็นโอ้โหซูเปอร์สตาร์ในอนาคต เอาละครับ ผมว่าบอทยิงเทพๆแบบนี้ผมว่าผมอาจจะดวงดีก็ได้ครับ <laughs> เฮ้ย มันเหมือนมีลางอะ มีลางสังหรณ์ครับ โดนลูกยิงสวยๆแบบนี้นะครับ ก็น่าจะต้องมีดวงละ ขอชมพูสักครั้งหนึ่งนะ ขอสักครั้งจะตั้งใจเรียน มา ใจเย็นๆใจเย็นเดลเปียโรเดลเปียโร บอกว่าเดลเปีย โร โอ้ อะไรวะ เหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อย ครั้งที่9ครับเหนื่อยแล้วเนี่ย บางทีก็ขี้เกียจนะบางทีก็แบบอยากจะปล่อยผ่านไม่เอาแล้ว เล่นไปก็เปิดไม่ได้นะบางทีก็แบบ คืออยากจะเปิดก็เติมทองเอาคิดแบบนั้นเลยนะแต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนานๆจะมีฟรีสักทีนึงนะครับเผื่อดวงดีครับ ไป โอ้ เล่นตั้งนานเปิดครั้งเดียว หายวับไปกับตา อ๋อก็ยังดีครับดีกว่า matchday ไง <laughs> matchday กว่าจะได้100ไงคิดบวกครับพยายามคิดบวกไว้เราจะได้สบายใจเนาะคิดบวกคิดบวกถือว่า9 ครั้งผ่านไปครับยังไร้ร่องรอยของสีชมพู นี่ครั้งที่10แล้วนะครับ ขอให้ได้สักครั้งหนึ่งผมก็ดีใจแล้วขอครั้งเดียวแตกครั้งเดียวผมก็ดีใจแล้วนะ ใครก็ได้ฮะขอให้ได้ลุ้นชมพูสักครั้งหนึ่งแบบอารมณ์ได้ของฟรีอ่ะ อารมณ์ได้ของฟรีอ่ะ ไป ดูดิ อะไรวะ เริ่มเซ็งเหมือนกันนะเริ่มท้อเหมือนกันนะ คุณจะเข้าใจผมเลยนะ <laughs> เปิดแบบ11แล้วครับเหนื่อยแล้ว เหนื่อยด้วยเซ็งด้วยท้อด้วย ไม่ได้สักทีแต่เลข11เลขสวยนะเลขผมชอบนะเวลาผมเตะบอล สมัยเด็กๆนะก็จะ ใส่เบอร์11นี่แหละชอบ <laughs> นี่ เลขดีไปหมด เมื่อกี้ก็บอกเลข7เดเปโร ปีโลก็ได้ ปีโลก็ได้ สับขาหลอกแล้วไป โอ้ย12แล้วครับ12เลขเข้ามาเลขเข้ามา12จะหมดแล้ว ขอชมพูสักครั้งนะครับจะตั้งใจเรียนที่สุดเลย สักครั้งจะตั้งใจเรียน นะ ขอชมพูครั้งเดียวครั้งเดียว ไอดีนี้เป็นไอดีว่าไงวัยรุ่นด้วยนะครับอยากได้ไอคอนเพิ่มเหลือเกิน ไป โอ้ ไล่ใคร เท่าไหร่แล้วเนี่ย10อะไร13นะครับ13แล้วครับ พี่น้องครับ ชมพูยังไม่มาเลยฮะโหลหนึ่งแล้ว ครั้งที่13เราต้องเปิดแบบไม่ต้องหวังอะไร เปิดไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ กดไม่โดน ไปเงียบๆโอ้โห อะไรวะเนี่ย มาครับนี่เป็นไอดีสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหแล้วเก็บทองอีก10 บาทนี่กลายเป็น55 บาทนี่เตรียมหัวเราะผมอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ไอดีนี้ก็มีไอคอนเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ถ้าได้มาก็ขอ ลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะซ้ำหรือเปล่าขอให้ได้ก่อนเถอะขอให้ชมพูก่อนเถอะใครก็ได้นาทีเนี้ย เขาว่ากันว่าครั้งสุดท้ายมันจะขังนะครับขังจริงหรือเปล่า ปีโลมาหน่อยนะ cancel ก่อน cancel ก่อน cancel ก่อน อยู่ๆก็ไป สิครับฮึบ โอ้ย ฮิว อะไรวะ แป๊กอีกแล้วครับ เปิดฟรีบาเยิร์นก็แป๊กนะเปิดฟรีบาเยิร์นรัวๆแบบนี้ก็ ไม่ได้ชมพูเลยนะครับครั้งที่แล้วนะครับเปิดแล้วมาริดไปนะก็ยังดีที่ได้ชมพูมา1ครั้งนะครับได้ฟานเดอร์ฟาสไปนะครับแล้วครั้งนี้ฮะ ก็กลับมาแป๊กอีกเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับทอง55 บาทตรงท้ายผลเลาะ55ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าของฟรีแต่ของฟรีแบบนี้น่าจะแจกเลยเนาะไม่ต้องเข้าไปเล่นในเสียเวลานะบอท3ดาวอ่ะมันไม่เหมือนไม่ได้อะไรอ่ะเหมือนทำให้เราอ่อนลงไปด้วยเล่นกับบอทอ่อนๆอ่ะถูกไหมน่าจะให้ฟรีไปเลยไม่เข้าไปเล่นหรอกเนาะอย่างน้อยก็6ดาวเนาะแบบการันตีอะไรอย่างเงี้ย7ดาวอะไรเงี้ยอย่างที่บอกนะครับไม่เป็นไรครับลุ้นกันรอบต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young.